สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ สวัสดีท่านสมาชิกทางช่อง YouTube ของช่อง PK small fast ด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมช่างปุย PK small fast นะครับจะมานำเสนอ เอ่อสเปคของตู้ลมทำความสะอาดข้าวเปลือกของ PK small fast นะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับในการการติดตั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของสเปคของตัว ตัวตู้ลม นะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ขนาดหม้อลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว พัฒนาหม้อลมนะครับ แต่ยังไม่ใช่เป็นตัวท็อปของเรานะครับ ครับสเปคของตัวนี้นะครับหน้าหน้ากว้างของตู้นะครับสามสิบเซนนะครับหรือหนึ่งฟุตนะครับมีชั้นซิกแซกเจ็ดชั้นด้วยกันนะครับหน้าสามชั้นหลังสี่ชั้นนะครับพร้อมตัวดักข้าวนะครับกันข้าวกลับนะครับ ตัวกันข้าวกลับนี่ก็คือตัว ดักไม่ให้ข้าวเมล็ดเต็มนะครับหลุดลอกออกไปตามลมนะครับ นี่ครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปของเรามันจะจะจะเป็นชั้นซิกแซกเนี่ยจะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ จะเป็นตัว all new ตัวอัปเกรดมาอีก อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวรุ่นธรรมดาครับผม โครงสร้างจะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ด้านหน้าก็จบแล้วนะครับ ขนาดด้านบนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีตัวกระจายข้าวด้วยนะครับเพราะว่าหน้าตู้เราของเราค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ มันก็จำเป็นต้องมีตัว กระจายข้าวให้แผ่ออก จะได้เต็มหน้าตู้นะครับในการ ทำความสะอาดข้าวเปลือกเนี่ยมันก็จะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวด้านข้างนะครับก็จะมีตัวเบาลมนะครับตัวนี้จะจะจะสามารถปิดเปิดได้อย่างละเอียดนะครับว่าต้องการลม เบาลมแรงแค่ไหนนะครับแล้วก็ปิดเปิด ลม ปรับลม นะครับฝาด้านนี้นะครับฝาด้านนี้ก็จะมีอยู่สองสองฝั่งนะครับด้านซ้ายและด้านขวา อย่างนี้นะครับเวลาปรับก็ ปรับทั้งสองฝั่งทั้งทั้งทั้งสองข้างนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวา ถ้าในกรณีที่ลมดูดแรงมากนะครับมีอาจจะทำให้เมล็ดข้าวนะครับเล็ดลอดออกมา ทางช่อง เอ่อ ทางช่องลมออกด้านนี้นะครับเราก็สามารถลมเบาลมนะครับโดยการเปิดฝา นะครับเปิดฝาอย่างนี้นะครับจะเปิดด้านซ้ายด้านขวา นะครับเปิดให้เท่ากันนะครับ ครับพอเราเปิดเนี่ยครับลมแทนที่จะเข้าด้านหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะถูก แบ่งให้เข้าด้านข้าง ที่เป็นฝาปิดเปิดเนี่ยครับ นะครับก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ของอากาศนะครับ ก็จะสามารถเบาลมได้นะครับ ในกรณีที่ ลมมันแรงเกินไปนะครับ ในบาง เมล็ดพันธุ์นะครับ ในบางข้าวบางสายพันธุ์เนี่ยเมล็ดของเขามันจะเบานะครับ เราก็สามารถเบาลมได้ตัวนี้นะครับ โอเค สรุปก็คือตัวนี้เป็นตัวเบาลมนะครับ ครับผม แล้วก็ส่วน ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวหม้อลมนะครับ ตัวหม้อลมของเราจะอยู่ภายในนะครับ จะมีขนาด เอ่อสิบสอง นิ้วนะครับ พร้อมใบพัด เอ่อ พร้อมใบพัดลมนะครับ ใบพัดลมอยู่ด้านในนู่นนะครับนะครับ ของเราจะเป็นสแตนเลสนะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ อ่า จะอยู่ด้านในนะครับ <laughs> ก็จะ ยากหน่อยครับ ตัวใบเป็น เป็นสแตนเลสนะครับ นะครับ แล้วก็ ตัวใบพัดนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนก้านใบพัดนะครับ จะเป็นเหล็กเหนียวนะครับ วิธีการเชื่อมของเราก็คือเชื่อมด้วยอาร์กอน หรือเชื่อมด้วยมิกแม็กนะครับ เป็นการเชื่อมที่แข็งแรงที่สุดในบรรดาในการเชื่อมนะครับ ใน ในสูตรการตารางในการเชื่อมนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้น ครับผม อ่า แล้วส่วนปากปล่องเนี่ยนะครับ สิบห้าคูณสิบห้า เซนนะครับ ซึ่งจะเป็นปากปล่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เพื่อรองรับกับ เอ่อ อากาศที่ถ่ายเทในหม้อลมของเรานะครับ สรุปก็คือหม้อลมของเรานะครับ ความโตนะครับ สิบสอง นิ้ว กว้าง หก นิ้วนะครับ นะครับ หรือ หรือโต สามสิบ เซนนะครับ แล้วก็กว้าง สิบห้า เซนนะครับ นะครับ ความกว้างก็จะพอๆกับปากปล่องนี่นะครับ อืม โอเค ครับผม ก็ สเปคของตู้ลมทำความสะอาดเปลือกของ PK small fast ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ว่าจะติดต่อกันได้ยังไงบ้างนะครับ อ่า เนี่ยครับ ผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาดหน้าตู้นะครับ อืม ครับผม ก็การสาธิต การบอกสเปคพอคร่าวๆของตู้ลม PK small fast ก็ขอเพียงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับครับผมก็ขอฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ครับผมผมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ